สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม นับต่อจากช่วงเวลานี้ไป ขอเชิญท่านผู้ชมได้พักกับ ทำไปกัน ไม่ทำไปกัน ไม่ไม่ต้องทำมาค่ะ ขำใช่ไหม ด้วยขำใช่ไหม น้องขาว เก็บเก็บเก็บแป้งเก็บแป้ง เราจะมาพบกับวงดนตรีลูกทุ่งหนึ่งวง ชื่อวงว่าประทีวาไรตี้ ประถมวาไรตี้นะครับ วันนี้พวกเราจะมาบรรเลงเพลงสักเพลง เพลงแรกมีชื่อว่าสามสิบยาวๆนะครับเริ่ม one two three go โยภาษาน้องเอ๋ยที่มานาสตา อายุสามสิบ สามสิบ สวย เดินเดินดังน้องเอ๋ยเขาดังเขาดังเงา ไอ้พี่มาออกมาดิออกมาดิ ไหนลองเป่าดิ เป่าเป่าเดี๋ยวก่อน พอพอพอ เป่าได้กันหมดทุกคน อืมเสียงก็แปลกนะอ่ะเป็นเพลงได้ไหม ได้ครับได้นะ เปลี่ยนเป็นฝนเทลงมา พอได้ไหม ได้เริ่ม หยุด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  ไอ้พี่นี่นะวะ ไอ้งอมานี่ดิ ไอ้มังกรดิ ก็เป่าได้นี่หว่าเอ็งเป่าดิ เป่าได้กันหมด มันก็ เปลี่ยนเพลงได้ไหม เป็นนกกรงหัวรุ่น นกกรงหัวจุก นกกรงหัวจุกนะครับเริ่ม เฮ้ย มันนานจังวะ ออกมานี่ดิ หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วเอ็งเป่าดิ พอพอพอ พอได้พูดถึงเองชื่ออะไรวะ
มะยมครับ
จังหวัด
นครสวรรค์
โรงเรียน
อนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม
เอ็ง เอ็งเป่าเครื่องอะไรวะ
แซกโซโฟน
แล้วแซกอะไรของเอ็งยังมีผ้าอะไรพันเต็มหมดเลย
เขาเรียกว่าแซกศักดิ์สิทธิ์ มูลค่าพันล้าน
โอ้ มูลค่าพันล้าน ซื้อมาจากประเทศ อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เขาเรื่อง เอ็งเป่าเอ็งเป่าเก่งไหม
เก่ง
เป่าเป็นคำพูดได้ไหม
ได้
เช่นสวีดา
สวัสดี
อ๋อสวัสดีนะเริ่ม เฮ้ย มีแดดด้วย ขอโทษนะครับกรรมการนี่ชื่อกรรมการคนนี้ชื่ออะไรครับ
กวางครับ
ชื่อจริงชื่อจริง
ชยากันทพัฒน์
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ถอดแมสถอดแมสครับ เอาแค่ชื่อไม่เอานามสกุล
ชยากันทพัฒน์
ชยาอาชยา เอาเริ่มเริ่ม เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง เก่งเก่งเก่งแล้วเสียงคำยาว อุ้ยดูเรานี่หล่อจังเลยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยทางซ้ายเลยนะคะทางขวาเอ็งเป่าดิ ไม่โน้ตเดี๋ยวแค่นี้วะ โน้ตมันหดได้ โอ้โน้ตมันหด ไม่คุยเองอะ เอ็งชื่ออะไร
บินครับ
จังหวัด
นครสวรรค์ครับ
โรงเรียน
อนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมครับ
เครื่องเดียวกัน โอ้มีผ้าเหมือนกันด้วย ออกมาคำพูดได้ไหม
ได้ครับ
สวัสดีครับ ว่าอีกรอบนึงผมว่าเนี่ยไอ้นี่หรือปิ๊ด ท่านผู้ชม ไอ้นี่มันเป็นคนปิ๊ด
ครับ
เฮ้ย อย่ามาเป็นจังวะ
ก็ครูให้บทผมไว้แค่นี้ครับ
โอ้โห พูดบทมาแค่นี้ ไม่รู้แล้ว สวัสดีครับน้องสาว
สวัสดีค่ะ
น้องสาวชื่ออะไรครับ
ข้าวค่ะ
ต้นข้าว ชื่อต้นข้าวใช่ไหมคะ มาจากโรงเรียน
อนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม
จังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์ เครื่องเนี่ยเขาเรียกเครื่องอะไร
ทำเป็ด
ทำเป็ดเป็ดปักกิ่งตัวนึง คนละเป็ด เป่าแต่สนทนาให้พี่ฟังได้ไหม
โอ้ยทำได้แล้ว
เสียงแบบนี้
เจ็บคออ๋อเจ็บคอ
โอ้เก่งมากเลยครับ ไอ้พูดอะไร ลูกก่อนไหม อ่ะต่อ โอ้โหเก่งมากเลยครับน้องสาว เอ็งใครวะ มึงใครเนี่ย เอ็งชื่ออะไร พ่อแม่ชื่ออะไร เอ็งมาจากจังหวัด จังหวัดเอง พี่ใครรู้จักไหมเนี่ย รู้จักไหม รู้จักไหม รู้จัก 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 มึงรู้จักไหม รู้จักไหมไม่รู้จักครับ อย่างให้ชัด เอ็งรู้จักเดินสวนสนามไหม น้องสาวรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เอ็งอะ
รู้จักครับ
เอ็งอะ
รู้จักครับ
มือบอลรู้จักไหม
รู้จักครับ
เออ เอาตั้ง ไป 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 เกี่ยวเท้าออกมา เฮ้ย เกี่ยวเท้าอยู่ออกมา ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา หยุดหยุดทำไมขวาซ้ายขวาคนเดียววะ เอาตั้ง ขวาซ้าย ขวานี้โอ้ยขวาซ้ายไม่รู้จัก ก่อนกลับข้าขอหนึ่งเพลงได้ไหม ได้ เพลงสยามมณีสตุ สยามมโนสติ เริ่ม เฮ้ยไม่มีเสียงวะ ไปเอากันเริ่ม ทำไมไม่มีเสียงอีกแล้ววะ เอ๊ะ ไอ้ป้อเป็นไหมเนี่ย เอ็งเอ็งมาหาใครมาเยี่ยมญาติครับ เยี่ยมญาติเองขึ้นมาได้ไงพี่มือกลองเขาชวนขึ้นมาครับ มือกลองชวนขึ้นมาทำไม เขาเห็นคนไม่ครบครับผมก็เลยชวนมาอะไรนะ
ใช่ครับคุณแม่ครับถึงเวลากินยาแล้วครับ
อ๋อขอโทษนะอ้าวขอได้ยา อะไรอ่ะ โรงเรียนอนุบาล เหรอโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ